เปิดลิสต์ 10 ซุปตาร์ถูกคนทวิตถึงมากที่สุดปี 2021 เมื่อมาถึงช่วงปลายปีเมื่อไหร่ก็ต้องมีการจัดอันดับคนดังหลายๆคนอย่างเช่นในปีนี้ 2021 ทวิตเตอร์ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วว่า 10 ซุปตาร์ที่ถูกคนทวิตถึงมากที่สุดคือใคร และสำหรับเหล่าคนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ มิวสุประสิทธิ์ แบมแบมก็อตเซเว่น ไบรท์วชิรวิทย์ วินเมธวิน เตตะวัน เป๊กผลิตโชค ออฟจุมพล หยินอานันท์ กลัฟคณาวุฒิ มิกสหภาพ นอกจากนี้คือ account ที่ชาวทวิตเตอร์เข้ามาติดต่อสื่อสารบนแฮชแท็กอย่างสม่ำเสมอฝั่งศิลปินก็คือ แบมแบมก็อตเซเว่น แบมแบม M1A ลิซ่า แพทริกณัฐวรรณ ฟิงเลอร์ และฟากนักแสดงอย่างกลัฟคณาวุฒิและมิกสหภาพ